เอาละฮะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะผมผมนายชาติ bb strike tv กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วง Neo Tactic กันอีกแล้วและผมรายการที่จะมาสอนมือใหม่หัดเล่น Neo ให้สามารถเข้าใจได้ภายในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควร อันนี้กูประชดนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้จะมาอยู่กับ episode ที่สามของ Neo Tactic นะผมกับ episode ที่เข้าใจยากที่สุดในบรรดาทุก episode ที่ผมกำลังจะทำนะผม ก็ เป็น episode เกี่ยวกับเครื่องบินใช่ครับเครื่องบิน เป็น episode ที่ยากพอสมควรเพราะเครื่องบินในเกมนี้ระบบการบังคับนี่มันจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะ โอเค แต่ก่อนจะไปเริ่มนะผมจะ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องบินในเกมนี้มีหลายประเภทให้คุณได้เลือกเล่นนะผมเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะผมหลายประเภทหลายแบบก็อยู่กับความต้องการของทุกคนว่าอยากจะเล่นแบบไหนนะผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมโอเคเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกัน การ สอนการเล่นเครื่องบินกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเลือกเครื่องบินแล้วอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันมีเยอะมากหลายประเภทนะผมซึ่งผมจะเลือกเครื่องที่จะเอามาสอนในวันนี้ผมขอเลือกเป็น fighter ก็ได้เพราะว่าเป็นเครื่องมาตรฐานที่คนหลายๆคนเขาเล่นกันในเกมนี้นะ ส่วนเครื่องบินผมจะเลือกเป็นของอเมริกานะผมแล้วก็เออเดี๋ยวไปนึงนะ เออเอาเป็นอีกลำแล้วกันอีกลำมี feature เยอะดี ก็ผมเอาเป็นอเมริกาก็จะเลือกเป็นเออ เออเป็นนะ อยู่ไหนแล้ววะเครื่องอเมริกาค่อนข้างเยอะเลื่อนหานานโอเคอยู่นี่ เอฟ เอ สิบแปด C Super เอฟ เอ สิบแปด Hornet นะผม เครื่อง Hornet ลำนี้นะผมที่ผมจะเลือกไปใช้ในการสอนทุกคนหัดเล่นเครื่องบินกันในวันนี้ผมเพิ่งแต่ว่า feature มันค่อนข้างที่จะ หลากหลายผมทำให้แบบว่าลำนี้สอนที่ ใช้ลำเดียวก็สามารถสอนเข้าใจได้ทุกเครื่องนะผม โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กันใน map แล้วนะผมวิธีการลงไปใน map เนี่ยผมก็ได้สอนไว้ในคลิปแรกนะผมไปดูกันได้นะโอเคเปิดแอนิเมชันมาก็นี่แหละครับจะเป็นเครื่องบินที่ผมเลือกมาใช้กันในวันนี้ก็คือ เอฟ สิบแปด Hornet นั่นเอง ซึ่งวิธีการบังคับเนี่ยอย่างที่เห็นในหน้าจอเนี่ยแคปหน้าจอนี่ครับสำคัญมาก ผมจะสอนตามขั้นตอนที่บนบอกไว้ใน tutorial อันนี้แหละผมโอเคไล่ไปทีละอันเลยนะผม ไป อันดับแรกของการเอาเครื่องขึ้นนะผมให้กด E ครับ กด E มันคือการสตาร์ทเครื่องครับ ใช่ครับเครื่องบินเครื่องบินทุกลำในเกมนี้กด E เพื่อสตาร์ทเครื่องหมดเลยนะผมโอเคแล้วก็รอไปครับ รอแค่รอ พอรอมาสักพักเลยหลายๆคนจะสังเกตว่าตรงปุ่ม resupply มันจะหายไปนะผมโอเคหรือไม่ก็จะรอให้เครื่องเนี่ยไฟมันติดก็ได้นะโอเคแล้วก็เดินหน้าเลยถ้าถ้าเห็นสัญลักษณ์สองอันนี้แล้วคือสามารถเดินหน้าได้เลยนะผมเครื่องก็จะเดินหน้าทันทีแต่เครื่องนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่อง bug นิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรครับเครื่องช้าไม่เป็นไรเราก็มีวิธีแก้กด semicolon ครับใช่ครับกด semicolon ตามผมปุ่มนี้แหละนั่นแหละนะกดปุ๊บมันจะมีสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับผมนั่นก็คือ จับหนึ่งนะปุ่มอยู่ไหนแป๊บนึง โอเค กด semicolon ไปครับโอเคมาแล้ว กด semicolon ปุ๊บมันจะเป็นการใช้สันดาปท้ายหรือ after burner ผมหรือที่พูดให้เข้าใจง่ายก็คือการใช้ เร่งไอพ่นเครื่องเจ็ตนั่นแหละครับผม โอเค มันก็จะเป็นความเพิ่มความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะผมแต่ขอเตือนกันว่ามันจะเป็นการกินน้ำมันพอสมควรหากใช้เจ้านี่นะผม ดังนั้นผมจึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้บ่อยๆหรือเปิดค้างไว้นานๆนะผมเพราะเพราะมันจะทำให้น้ำมันของเราหมดได้นะผม ส่วนหน้า interface เมนูอย่างที่เห็นเลยเนี่ยผมว่าจะมีรายละเอียดแต่ละอย่างบอกเพื่อเป็นความสะดวกในการบินนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้แล้วกันว่าหลายอย่างมันใช้ทำอะไรบ้างนะผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผม โอเคก็ไปต่อกันที่อันต่อไปเลยครับ สำหรับการบังคับพื้นฐานนั้นเราก็จะใช้ปุ่ม U กับ J นะผมในการเชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าลงนะผมโอเคนี่ผมจะกด U ขึ้นแล้วก็กด J เพื่อจะเชิดหน้าลงแบบดิ่งนะผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเบื้องต้นในการขึ้นลงนะผมแล้วจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นซ้ายขวาก็คือ H กับ J H กับ K นะผมใช่ H K K อันนี้ผมกด H นะผมแล้วก็กด J มาด้วย J เป็นการเชิดหน้าขึ้นนะผมโอเค ก็เนี่ยครับ ก็ H J ก็คือเป็นการเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาผมแบบเท่ๆเหมือนในหนังนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แต่จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือเอาเมาส์เนี่ยจ่อไว้ที่ทางที่เราจ่อไว้กลางจอแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวาพร้อมกันนะผมมันก็จะไปตามทางที่เราลากนะครับผมก็จะสะดวกขึ้นเยอะนะผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผม นะ ส่วนเฮลิคอปเตอร์หรือ วี ที โอ แอล ก็จะใช้การกด R เพื่อเป็นการยกตัวเองขึ้นนะครับผม ส่วนกดลงก็เป็นการกด F นะครับผมเป็นการขึ้นการลงของเฮลิคอปเตอร์และก็เครื่อง วี ที โอ แอล นะครับผม ลูกเล่นหรือ misc นะครับผมจะเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเครื่องบินแต่ละประเภทนะครับผมซึ่งจะมีปุ่มก็ดังนี้เลยครับผมก็คือมี T ปุ่ม T ครับ ปุ่ม Y ปุ่ม N แล้วก็ปุ่ม M นะครับผม ซึ่งแต่ละลำก็จะมี ตัวลูกเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับผมก็ต้องศึกษากันด้วยว่าในเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่เป็นลูกเล่นนะครับผม มุมมองการบังคับจะใช้ได้โดยการกดเลขข้างบนตรงนี้นี่แหละครับผมในการใช้มุมมองนะมุมมองซึ่งก็จะแตกต่างออกกันออกไปดังนี้นะครับผม หนึ่งมุมมองแบบอิสระนะครับผมซึ่งเป็นมุมมองดั้งเดิมของเกมนี้เซตค่าเดิมนั่นแหละ มุมมองที่สองมุมมอง flyby หรือมุมมองที่มองเครื่องบินบินผ่านไปนะครับผม มุมมองที่สามก็คือเป็นมุมมองบังคับด้วยเมาส์นะผมก็ประมาณนี้เลย ส่วนมุมมองที่สี่ก็จะเป็นมุมมอง การเอ่อเขาเรียกยังไงมุมมองติดตามลูกกระจกที่เรายิงไปนะครับผม มุมมองที่ห้าก็จะเป็นมุมมองห้องนักบินนะครับผมซึ่งก็ มี นี่แหละครับผมซึ่งเครื่องบินแต่ละประเภทเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีทุกลำนะมุมมองเนี่ยมันจะมีอยู่บางลำนะผมส่วนเครื่องบินไหนลำที่มีห้องนักบินเนี่ยผมจะขึ้นชื่อให้ตรงนี้แล้วผมแปะ มุมมองที่หกนะครับผมเป้าเล็งทิ้งระเบิดนะผมซึ่งพอกดปุ๊บมันจะจะมีเป้า ชี้อยู่ข้างล่างแบบนี้นะผมแล้วก็รอให้มันถึงเป้าหมายแล้วก็ทิ้งระเบิดลงไปตรงนี้ได้เลยนะผมมันจะเป็นการ mark จุดทิ้งระเบิดให้นั่นแหละให้เราสามารถทิ้งระเบิดตรงได้อย่างแม่นยำนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทิ้งดูสักลูกแล้วกันโอเคไปลูกหนึ่ง นะผมไปแล้วลูกหนึ่ง โอเค ผมเล็งไว้แถวๆตรงถนนนะเดี๋ยวก็รอดูว่ามันจะลงใกล้ๆกันไหม นะ จริงๆมันมีปุ่มระเบิดตัวเองด้วยแหละแต่ว่าผมขอไม่กดแล้วกันให้ลูกระเบิดลงไปเองดีกว่า นะผม ส่วนของเรือรบก็มีคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้านะผมแบบเนี้ยมุมมองตามกระสุนเนี่ย โอเค พอดีเป๊ะเลย นะครับผมไป มุมมองที่เจ็ด แปด เก้านะผมจะเป็นมุมมองแบบพิเศษนะผมส่วนอันนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นมุมมองแบบหน้าตรงแล้วก็มองตามเครื่องบินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะผมผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ก็นั่นแหละ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แต่มุมมองที่เจ็ดนะผมมุมมองแบบมองตามเครื่องบินนะผมโอเคเราไปต่อที่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ที่เดี๋ยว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 เฮียอะไรเนี่ยไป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 ขีปนาวุธมาจากไหนนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์มาจากไหนเนี่ยใครจะแปมใส่กูเดี๋ยวไอ้สัตว์ไปทำอะไรมึงไอ้เฮียเดี๋ยว แล่นด่วนไอ้สัตว์หนีหนีกำอ้าวไอ้เฮียเฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะ เฮ้ย แสง เต็มท้องฟ้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาอีกสองลูกตามอีกสองลูกตามมาอีกสองลูกมึงอย่าตามกูกูทำอะไรให้มึงกูบินอยู่เฉยของกูยิงใส่กูเฉยไอ้เย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ววะได้ยินเสียงอยู่โอเคมาอยู่นี่ หายยิบหายแล้ว flare หมด flare หมดไอเวน flare หมด flare หมดไอ้สัส หมดแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหม โอเคหวังว่าจะไปแล้วนะไอ้สัตว์ตัวสั่นในกู ส่วนเลขแปดก็จะเป็นมุมมองเป็นแบบ หันหน้าตรงแล้วเครื่องบินก็เอียงออกข้างแบบนี้ในรูปนี้นะครับ ส่วนแบบที่เก้าจะเป็นมุมมองแบบล็อกตายตัวนะผมก็คือประมาณว่าเราเหมือนหน้าอยู่ตรงไหนของเครื่องเครื่องมันก็จะหันหน้าเดียวกับเราแล้วก็ไม่เปลี่ยนหน้าหนีอะไรแบบนี้นะครับผมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะผมไม่ได้เก่งเรื่องมุมกล้องอะไรแบบนี้นะผมต้องขอไปด้วยแต่ตรงนี้นะผมดูภาพประกอบแล้วกันนะ หากเรากดแตตอนเราล็อกเป้าหมายเป้าใดเป้าหนึ่งไว้นะผมมันจะเป็นการมองไปทางเป้าหมายนั้นอย่างเดียวโดยไม่ไม่แบนหน้าหนีนะครับผม เทคนิคการลงจอดนะคือต้องลดความเร็วให้เหลือแค่สองร้อยกิโลเมตรนะครับผม ซึ่งจะสังเกตความเร็วได้จากแถบข้างๆนะผมมันจะมีขีดเหลืองอยู่ซึ่งตัวเลขตัวเลขไหนอยู่ตรงขีดเหลืองนั่นคือความเร็วของเครื่องนะตอนนี้นะผมซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะลดให้เป็น เอ่อสองร้อยนะผมโดยการเราใช้ตัวลูกเล่นนะผมซึ่งเป็นตัว อ่าตัวเบรก อากาศนะผมผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมชอบเรียกตัวเบรก นะผมโอเครอลดความเร็วให้เหลือแค่ สองร้อยนะผม ก็ วนๆไปอยู่แถวๆนี้แหละนะ ขับเล่นขับอะไรให้เหลือได้สองร้อย สองร้อยนี่คือสองร้อยเป๊ะๆนะผมก่อนที่ จะเอาสามารถเอาเครื่องลงล้อแตะลานบินได้ผม โอเคแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้ว แล้วก็กด G เพื่อเปิดเปิดล้อนะครับผมกลางล้อนั่นเอง แล้วก็ ค่อยๆนะผมไม่ต้องรีบ ก็พอล้อแตะพื้นแล้วให้กดชิปนะครับผม ให้กดชิปเพื่อเป็นการเบรก เบรก นะครับกดเบรกเครื่อง แล้วเครื่องก็จะความเร็วลดอย่างรวดเร็วนะผม จนมันก็หยุด นะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กดดับเครื่องนะครับผม เพราะถ้าไม่กดดับเครื่องเนี่ยเราจะ refuel อาวุธหรือน้ำมันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะผม โอเค ก็ รอไป อืม รอจนกว่ามันจะขึ้นให้ refuel นะผม ก็รอไปเรื่องไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวนะใครมาเนี่ยโอ้โอ้มัน spam missile ใส่กู โอ้โอ้ ฮะ วายยิงกู แล้วมึงตัวเองวายเหี้ยขำอ่ะ โอเค แล้วเราก็กด refuel ไปนะผม เพราะตอนนี้มันขึ้นแล้ว ก็กดไป รอสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ก็ refuel เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะสังเกตได้ว่าอาวุธทุกอย่างที่ผมยิงออกไปก่อนหน้านั้น มันก็เติมครบเรียบร้อยแล้วผมเขาออกปฏิบัติการต่อได้เลยทันทีนะผม แล้วเราก็ นะครับผม สตาร์ทเครื่อง หันหน้าไปทางนู้นแป๊บ สตาร์ทเครื่องรอนะครับผม โอเค แล้วก็ทำตามเหมือนที่ผมสอนตอนแรกเลยครับผมก็คือเรื่องของการสตาร์ทเครื่องขึ้นนะครับ ก็ น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะ เพราะว่าผมบอกไปตอนต้นแล้ว นะ แล้วก็รอไป รอเครื่องติดนะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องก็ติดแล้วใช้ after burner ไปแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ไปต่อกับ chapter การสอนขั้นต่อไปเลยนะครับผม กด X นะครับผมเพื่อเป็นการใช้ขีปนาวุธปืนใหญ่อากาศหรืออย่างอื่นที่ใช้เป็นปืนนะครับผม เป็น missile อะไรแบบนี้นะครับผม โอเค กด อ่า V เพื่อเป็นการยิงปืนกลของเครื่องบินนะครับผม กด B เพื่อเป็นการทิ้งระเบิดนะครับผม โอเค อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก แล้วก็ใช้คู่กับไอศูนย์เล็งระเบิด นะครับผม กด Q เพื่อเป็นการใช้ flare สำหรับล่อลูกขีปนาวุธนั่นเองนะครับผม โอเค กด L เพื่อใช้ smoke ที่ท้ายเครื่องนะครับผม ซึ่งปกติก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วหรอกนะ ไร้ประโยชน์นะครับผม กดปุ่มขอไข่หรือเครื่องหมายขีดนะครับผมในการเปิดไฟนะครับผม โดยกดครั้งแรกจะเป็นการแค่เปิดไฟนำทาง ส่วนกดครั้งที่สองจะเป็นการเปิดไฟค้นหาด้วยนั่นเองนะครับผม ก็หลักการเปิดไฟก็คล้ายๆกับของรถของรถถังเลยนะครับผม โอเค ส่วนกด P นะผมจะเป็นการใช้คาราเพาหรือรางดีดตัวบนเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเอง นะครับผม ก็ตามนี้นะผมงงๆนิดหน่อยแป๊บนึงนะ โอเคเนี่ยมันจะมีควันออกแล้วผมก็จะสามารถดีดตัวไปข้างหน้าได้เลยนะครับผม ก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองนะครับผม โอเค กดเครื่องหมายเท่ากับเพื่อเป็นการคงระดับเพดานบินไว้อยู่ตำแหน่งเดิมที่เราบินอยู่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมสำหรับเทคนิควันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเทคนิคการบังคับเครื่องบินเบื้องต้นใน Neo Warfare นะผมถ้าใครงงๆอยู่บ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมเพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยถูกนะผมเพราะว่ามันเยอะมากและผมก็งงมากด้วยเช่นกันนะผมตอนอธิบายเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครงงตรงไหนเพิ่มก็สามารถทักมาถามทางเพจของเราได้นะผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้มี neo tactic อี พี ต่อไปออกมานะผมโอเคแต่วันนี้ผมตัวตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว dogfight ต่อแล้ว bye
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばっかり考えても考えても。